กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผม JaAumz ครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการทำตัวอักษรเลื่อนได้ครับ ซึ่งเขียนโค้ดไปก่อนเลยครับ เขียนโครงร่างที่ผมทำให้ดูเมื่อคลิปที่แล้วครับ อย่างนี้เลยนะครับ ไตเติลนะครับ ใส่ ถ้าจะลองทำผมก็จะยกตัวอย่างไตเติลผมเป็น Welcome นะครับ ปิดไตเติลนะครับ เรามา save as กันก่อนเลยนะครับ ผมจะเขียนว่า build e ผมจะเขียนชื่อไฟล์ผมเป็นเว็บไซต์นะครับ .html ให้เลือกเป็น UTF-8 นะครับ เซฟไป ถ้าบางคนใช้ Google Chrome ไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตธรรมดาให้คลิกขวา และ Open with เลือกที่ Google Chrome นะครับ มันก็จะได้ที่เราทำขึ้นมาตรงนี้นะครับ เป็น Welcome ส่วนตัวอักษรเลื่อนได้ครับ ตัวอย่างคืออย่างนี้เลย นี่ครับ บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเราทำไม่ได้ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดู ก่อนแรกเลยนะครับ คำนี้ครับ เขียนว่า marquee นะครับ นี่คือโค้ดทำให้ตัวหนังสือขยับได้นะครับ ผมจะเขียนว่า Welcome เหมือนเดิมครับ Welcome to website นะครับ เสร็จแล้วปิดนะครับ slash marquee ครับ ลองไปดูนะครับ เซฟเฉยๆนะครับ กด F5 เพื่อรีเว็บ เห็นไหมครับ มันก็จะขยื่นมาให้ว่า Welcome to website นะครับ ถ้าอยากได้เข้มเราก็เติมตัว B ไปเช่นเคยครับ ตัว B นะครับ slash B save กด F5 มันก็จะเข้มให้แล้วครับ ถ้าต้องการให้มันขยื่นมาหน่อยก็เช่นเคยนะครับ BR BR slash นะครับ save กด F5 มันก็จะขยื่นลงมาจากอยู่ตรงนี้มาเป็นตรงนี้นะครับ วันนี้ผมก็จบการสอนการทำตัวหนังสือเลื่อนเพียงแค่นี้นะครับ พบกับผมได้ในวันหลังเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่อครับ สวัสดีครับ